สวัสดีครับผมมี ISUZU All New D-Max คันนี้นะครับครบรอบ 60 ปี Anniversary 1.9 Blue Power นะครับ Final Style นะครับสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัว 6 ครบรอบ 60 ปีนะครับคันนี้สวยๆพรีเมียมนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าสวยๆพรีเมียมแน่นอนนะครับนะฮะจัดให้เลยนะครับออปชั่นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะฮะ นะครับไมล์น้อยๆเลยคันนี้นะครับนะฮะไฟหน้าเป็น LED Spotlight นะครับ Stealth พร้อมไฟตัดหมอกนะครับสวยๆ Maxxis แบบนี้เลยพี่นะครับมาพร้อมกับแม็กขอบ 16 สวยๆเดิมๆนะครับเห็นไหมนะฮะ มีที่พักเท้าให้พร้อมนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพรีเมียมนะครับ Smart Cab Highlander นะครับโอ้โหเป็นไงออปชั่นแน่นๆแบบนี้นะครับ Z Edition นะครับคุ้มๆนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนพี่คันนี้ใครได้ไปนะครับใช้ยาวๆนะครับใช้ได้ยาวๆนะครับบอกได้เลยว่านะครับสุดยอดแน่นอนพี่คันนี้นะครับพรีเมียมนะครับแคปสวยๆพร้อมนะครับไฟฟ้าทั้งคันนะครับตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะรถยนต์ใจชิคนะฮะตรวจสอบให้นะครับแน่นอนนะครับคันนี้คุ้มเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ Blue Power DDI นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ Standard นะฮะเทอร์โบ นะครับเดิมๆน็อตเดิมๆนะพี่นะเม็ดอักเดิมๆพร้อมนะฮะจัดให้เลยนะครับคุ้มๆแบบนี้เลย ภายในครับเป็น มีกุญแจ 2 ดอกด้วยพวงมาลัย multifunction นะครับโอ้โหเป็นไงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมนะครับคุ้มๆนะครับไมล์น้อยๆนะครับคันนี้นะครับ แจ่มๆนะครับดูหน้าจอพร้อมระบบปรับอากาศ manual นะครับเกียร์ manual นะครับเห็นไหมนะครับ6 speed นะครับโอ้โหเครื่องยนต์ 1.9 นะครับพร้อมใช้เลยนะครับแอร์แบ็กครบเลยนะคันนี้นะครับพรีเมียมแน่นอนนะครับเห็นไหมนะครับจัดจ้านนะครับทุกอย่างจัดจ้านนะพี่นะคันนี้นะครับโอ้โหถือว่าคุ้มนะครับมาดูด้านหลังกันพี่นะครับพร้อมกับผ้าปูพื้นโอ้โห ออปชั่นแน่นๆแบบนี้เบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนะครับโอ้โหนิ่มๆนะครับอุปกรณ์นะฮะทุกอย่างครบเลยนะพี่นะฟิล์มนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับมาดูนี่ได้เลยนะฮะจัดให้ สำหรับคันนี้นะครับผมจัดให้เลยนะครับเพียง 379,000 นะครับผ่อนเบาๆเดือนละ7แบงค์เทากว่าตลอดสัญญาแน่นอนครับคันนี้นะฮะฟรีดาวให้นะครับจัดให้เลยคุ้มๆเลยนะครับพรีเมียมนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ SRSC 558นะครับรถบ้านสมชายนะครับจัดให้คุ้มๆนะครับพี่ๆนะครับได้รถสวยๆพร้อมใช้แน่นอนนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าคันนี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับนะฮะอย่าลืมนะพี่นะกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับรถสวยตรงปกไม่จกตานะครับพี่นะนะครับรถบ้านสมชายนะครับ นะฮะพี่ๆท่านใดที่สามารถนะฮะอยากมาดูรถนะครับมาดูรถเองได้ที่นี่เลยนะครับที่รถบ้านสมชายนะครับสามารถสอบถามแอดมินได้เลยว่าอยู่ที่ไหนนะอะไรยังไงนะครับนะฮะชัดเจนนะครับรถสวยนะครับเดิมๆแน่นอนนะครับตรงปกไม่จกตาต้องรถบ้านสมชายสิครับเจอกันใหม่ที่พี่ต่อไปครับพี่สวัสดีครับ